อ้าว เขาให้วิ่งจะมายกหัวทำไมล่ะ เป็นอะไรอีก
ลอยลอยวันพันเหตุการณ์ดีวะ โอ้ยป่านรถดีแม็กกูได้ขายดีแม็กนี่มันก็ย้อนยางฮัดนี่แล้ว
โอ้ตายแล้ว ร้อยวันพันกว่าเรื่อง
ไปอย่ารู้
อาจารย์วินิจฉัยว่าเป็นอะไร
มาเกียร์รุดแล้วเอา
โอ้
เวลาเช็ครถกับหากันได้กินจะเมา เบียร์กันอยู่เมื่อคืน
สัญญากับตัวเองแล้ว
แล้วก็ห่าง มาหาตัวเขาว่าเช็ครถเช็ครถเช็ครถหาอะไรสี่ทุ่ม
เช็ครถ เออ โอ้ยรถซื้อขั้นเป็นล้านอย่างไงมามาเนาะ
รถใหม่ครับ ใส่ยาง
นี่
โอ
ครับรถใหม่
นี่อะไรญี่ปุ่น้
ยเนาะ
อะไรญี่ปุ่น
นั่นแล้วนั่นแล้วเนี่ยมันบัดนี้
อ๋อเข้าไป
นี่เราไม่เอาเครือพักบุ้งมัด
เสียไหมเปลี่ยน
บัดนี้เอาสีไล่ออกจากแก๊งเด้พวกเขาไม่เขาไม่เสียทีมเนาะเขาดิ
เสียเสียไหมเปลี่ยน
โอ้ยใจใจเธอสองร้อยอ่ะ
ใส่เสียเขามา
ใจยังสองร้อย
แต่เพื่อนที่หักย้ำใดด้วย ใส่ใส่มีดไหม
รถมันมีหกล้อครับ
งาน เขาไม่ให้มา
บ่มี ไห้มาอยู่แต่มันเป็นยางญี่ปุ่นมันใส่กันไม่ได้ ใส่แล้วเนี่ย
อยู่ทางหัวหน้าทางหลังว่า เขาทั้งพุ่น
ทั้งหลังทั้งหลังเขาทั้งพุ่น
เขาทางหลังพุ่นน่ะ
ลูกหมากตัวพุ่นละตัวดึงตัวซับ โอ้ก็บอกว่าทั้งหลังทั้งหลัง
คอยบอกว่าให้ยกต่ำขึ้นมาคอยว่า
บอมยกน้ำได้หรือพี่เขา ต้องทันเข้าไปที่เขาเนี่ยมองม้วนๆอย่างเนี้ยเอามีดมาปาดให้
นี่ช่างใหญ่ของเราเนี่ย ดีนะทีมงานเรามีช่าง
เปลี่ยนเลือดเสียเอามีดมาทั้งนี้ไปพูดแล้ว อ่ะ
โอ้ย อย่างว่า
รถราคาล้าน
สาสาเขาเด่นไม่ใช่หรอก
เออดูมือเถอะ
โอ้โห
ปวดหัว
ดีนะมียางดีนะเอาเครือพักบุ้งพันไว้ก่อน
รถขั้นเป็นล้านเนี่ยรถขั้นเป็นล้าน
เออหลาอะไรญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้ยบอกว่าเสียไม่เปลี่ยนหมดเลย
ไม่ดอกมาตายเสียซื้อเส้นดอกแก่ได้ดอกเว้ย
เขียนไว้นิ่น
เบิ่งดูเบิ่งดูเขาอาบน้ำคอลิ้นนี่เขาขาวขึ้นดิ
โอ้
โอ้ มันนี่หันมันนี่ก็
สุดยอดเลยวะ
มันนี่สิไปอ้อมหัวเขียวที่เพราะว่าม้ามนออกจากปากดูครับพูด เฮ้ยอ้อมหัวเขียวจังหน่อยนึง
ผู้ใด
ผมนี่
ผมมีมีพอดเนาะ
โอ้คนนี่หมีแล้วได้ไงไปเปล่า คนหมี
หน้ารถน่ะได้บ่น่ะ
ใช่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 ตัวนี้
เออ มาตี เนี่ย
โอ้มันเป็นไร
มันเป็นรถครับมันมีหกล้อครับ
ไปละลาดยางไหม เอาตุ๊กปุ่นตุ๊กปุ่นไหม
มีศาสตร์บ่
โอ้ยพี่พลไปเมื่อกี้นี่ฝุ่นอึ๊บเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด
มีศาสตร์บ่
หมี
นี่นอนเว้น
พี่พลพี่พล
เนี่ยนะผ่ามัดเอวอยู่นั่นนะ
นี่ช่างเหรือเนี่ย
โอ้
เชี่ยใหม่เปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าไปเที่ยวไห่เพิ่นแบบเนี้ย ก็ให้มาทำงานก็ไม่ได้ให้มานอนเก็บปูน
แล้ว น้องคุณจะยังไงกับผมคุณทำไมปัญหาเยอะจังเลย แต่ละวันเนี่ย ผมจะปวดหัวกับคุณแล้วนะ
ปาร์ตี้ตอนนั้นมาเกียร์รถข้างนั่นน่ะ ข้างก็ลื่นฝาเกียร์ออกกัน
มันบ่ข้างแล้วมันรุดยังวะห่วย
นี่ผ่าไม่มาปุ่น
โอ้ย
มันนี่มันนี่ต้องเสียซี่ขวดได้สอมเกียร์เนี่ย
ว่าไปลงไหนมา
เสียจอมผมเบิกตังค์เนี่ยเขาคิดค่าช่างสี่ขวดมาสั่น
ลงแฝงไงเหรอ
ผมสัญญากับเจ้าของแล้วมือเนี่ย
นี่ไปลงมันเด้อ
ต้นมะขามข้างๆแปลงใหญ่ละ
ต้นมะขามข้างแขวงใหญ่เลยอยู่บ้าน
ได้เกี่ยวไปเนี่ย
ห้าเที่ยว
ห้าเที่ยว
อ๋อ
ของผู้ใหญ่นั่นแหละผู้ใหญ่ที่ไปนั่ง
เห็นปะจะยันเสียไหมแกเปลี่ยนเห็นปะ
ปากเนี่ย
มื่อนี่ว่ามึงใช่เสียขาวเด้มื่อนี่ว่าสิ
เช็ดมือป่ะเช็ดมือป่ะ
มื่อนี่ว่าสิล่อๆเลยเด้มื่อนี่
ว้าย
ปากเจ็บไปเลยเจ็บปากเลย
ยังไม่ทันได้จ่ายตังค์เพิ่นเด้นั่น
ฮะ
ยังไม่ทันได้จ่ายตังค์
มาถ้าเขาบ่ได้เนาะเขาสิออกจากแกงมื่นบ่มาดอกจังได๋ก็บ่มา
เตี่ยนี่หมันเตี่ยนี่หมันมันยังเนาะ
เสียเนี่ย
หมานขนาดนั้น
เตี่ยใหม่
ไปใส่บูติดปั๊บเลยเดียว
เที่ยวแรกจมป้อล่อเนาะ
เนี่ย ปากปากไม่ดีแจ๊กอะ
อิหยัง
ฉีข้านฉีข้านเล่นเป็นไงเราจอดวะ ข้านเล่นอ่ะ
มัดไว้
ให้มันตาย ให้มันตายไปน้ำกัน เอาไฟมาจุดแต่เป็นน้ำมันมาลาดได้เลย
โอ้ยแต่แต่แต่
เริ่มไม่อาบน้ำเลยพวกเราช่วยกันถามกันไปอาบน้ำดิแกทำอะไรตัวเองตอนนั้นน่ะ
ย่ำอยู่ย่ำนั่นย่ำนั่นเราคือขวดเอาดิไป
เออเออใช่
เอามาใส่กัน
เอาคนหาไม่นั่งไงเอาขี้ฝุ่นมาโยนใส่คนยุงต่ำไง
ห้ามต้องห้ามต้องไปเพิ่มลงห่วยนี่
แล้วต้องแกคนสะอาดจะไม่ต้องอาบน้ำ
ว่าเดี๋ยวย่ำห่อนอยู่สั่น
คนสะอาดเนาะ
กวนเขาเว้ย
อะไรเขาคุยกันดีๆไปโยนขี้ฝุ่นใส่แตกเขาไปล้างบึ้งเลย
เออเขาไปจะหาพี่กันอยู่
โอ้ยเคียงปันเคียงรถไถนี่เว้ย
อ๋อ มันเยี่ยมบ่
อุ้ย
น้อย
ขาดเหรอ
อะไรบ่หลัง
เอาเซ็นไหมลำใหญ่
เพราะว่ามันมาสู่อย่างว่องมัดเกียงนี่เดี๋ยวนี้
นะ ใหญ่พูดว่ะ
มา มาลำใหญ่ๆนี่ล่ะ
เอาเหนียว
ใส่ลืมไปซะ
ไปยางตั้งไหนมา
อย่างแต่บอจอดก็
คุณอย่างนี้ให้ทุกอย่าง
โอ
คุณไหน้มาครับเนี่ย
อย่างเสียว
อะไรก็คุณปู่อะไรก็คุณปู่สิ
เออ
นี่กับคอนน่าสูเนี่ยอย่างไรที่
ไหมเนาะ
เราส่งมาก็เจอคุณปู่มาไทยเราส่งมาบ้านเรียก อยู่ไอ้เขาวงอ่ะ
ไม่ได้เจเจดีว่ะห้าถูกเจดีเจโอ
นี่มีงานอีก
ไหนกัน
มันคือหลุด
แล้วนี่
สลักมันหาย
เอาแล้วมันหอมนะเอา
ฮะ
ลูกหมากรุดเลย
หมาของหด
มันเป็นคือหลุด
มันติด มันต้องไปเปลี่ยนลูกหมากใหม่ ลูกหมากมันเบิดแล้ว
เป็นรถหกล้อนี่แหละ
คันนั่งก็เปลี่ยนใหม่เด้อลูกหมาก
เท่าไหร่
โอ้ยแพงเนาะอันนี้น่ะ
เท่าไหร่ล่ะนี่ละนี่ละนี่ละบาดนีหันนี่ละนี่ละมอง
ไม่แพงประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละ
อยู่บ้านมีเนี่ย
มีว่ะพวกข่อยก็สิได้เมาอีกแล้วเนาะมื้อแลงเนาะคันไปหันอีกแล้ว
เมาแล้วนะ
โอ
โอ้ย้
ยตายละ
สัญญาครับตัวเอง
ไม่พ้นจริงๆเลย
ทำไงก็ไม่พ้น
ไปไหนก็ไม่พ้นบ้านพี่กรณ์เลย
หาที่สูบ
ช่างเนาะ
แต่เราจะหา
โอ้บ่ดีดอก อาสูบอ่ะ
งั้นเมารถนั่นนี่นะ
ว่าเห็นเรื่อง
ยายไหม
มารถใหญ่
รถผมอ่ะ
เอารถใหญ่แม่ครูมา
ต้องไปบ้าน ต้องไปบ้านเจ้าก่อนนี่
ของตลาดนี่แหละ มีงานอีก
เปลี่ยนเบิด
แล้วนี่ยายกับตลาดเนี่ย
เฮ้ยจอม
ว่าจะย้ายเข้ามาตลาดก่อน
เฮ้ยจอม
พอยังละล่าหมุนยัง
ผมมาเบิกตังค์ ผมเบิกเบียร์ลังหนึงมาเลี้ยง
ฮะ ล่าหมุนยังถอดแล้วเอาใส่ตู้ใหม่ ใส่ตู้ใหม่ต้องถอดตู้นี้ออก
ไปละเสียผมอ่ะ
เอา
อ๋อพอเก็บเขารถแล้ววันเนี่ย
เก็บไว้อย่างดีเนาะ
เอาบัดนี้เอาบัดนี้ได้ไงเนี่ยเจ้าเจ้านี่ไปลงแล้วก็จอดแต่บัดนี้ค่อย
ที่จอดที่นั่นล่ะ
มองมองใดก็ต้นมะขามฟากแฟงไง
จอดจ้ะ
เออต้นมะขาม
พอดีเนี่ยว่า
ลงตรงนี้ต้นมะขามปากเนี้ยใกล้ๆกันนั่นแหละ
ต้นมะขามบ้านใดเนาะเขาก็ปลูกทุกบ้านเนื้อไหม
ป่าบอลลงดินนั่นแหละ
มันบุกทุกบ้านของประเทศทุกบ้านแล้วนะ
แกนั่งอยู่นั่นแหละกับน้ำที่น้ำที่